อืม แบบนี้แหละที่ผมต้องการนะผม นะแบบนี้เลย อืม พี่น้องมึงครับผม ย่อยสดๆอยู่ ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสู้ขู่สู้คนคือเกาครับผมนะครับนะพบพ่อกับผมนะฮะพี่จ่าคือเกาพี่น้องนะครับนะสำหรับวันนี้เราอย่างมากมายพี่น้อง หอย <laughs> เป็นเมนูหอยนี่นี่นี่ อ่าอันนี้เป็นหอยอันเขาเรียกว่าหอยอย่างก่อนละหอยปังพี่น้อง นะครับเป็นหอยปังสองกิโลนะเนี่ย นะครับต้มเรียบร้อยนะครับทำความสะอาดเรียบร้อยหอมๆนะครับต้มแบบมีเดียมมีเดียมนะบ่ได้สุกมากต้มให้พอฝามันมันออกพี่น้องนะครับเพราะว่าหอยตัวเนี้ย อ่ามันจะได้มีความกรอบนะครับของหอย สลับผักกับเฮานะครับก็มีด้วยกันอยู่หลายอย่างนะครับมึงเอากันแล้วกันนะครับผมกับยูนี่แหละนะมาแล้วมาละนะครับผมได้มาแล้วนะ จัดให้ตามคำขอเลยครับผมนะผมก็อยากขึ้นกันไม่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ดครับผมนี่ น้ำจิ้มซีฟู้ดสดๆพี่น้องมึงดูนะตำสดๆตำเองนะครับนี่ นี่ครับผม นะตำสดๆเลยพี่น้องมึงครับมึงโอ้ คน นะได้แล้วก็ได้เป็นสลัดกงสลัดแก้วอีกแล้วพี่น้อง มาพี่น้องมานะบ่ต้องอย่างมากมายดอก เอาใส่ละไม้อันนี้ไม้จิ้มผมเนี่ยนะไม้จิ้มผมก็เอาแบบบ้านๆนี่แหละ นะก่อไผ่ <laughs> นี่ครับผมบูพี่น้องมึงครับ นะเปียกเอาวางไว้ก่อนนะครับค่อยแกะทีหลัง นี่ นะ หอยปังนะครับ หลายปีแล้วผมไม่ได้กิน นี่หอยปังนะครับ หอยปังหอยนานะครับหอยเชอรี่นะหอยเชอรี่นี่กินหัวแล้วเอาตาออกแต่ว่าหอยปังนี่ผมไม่เคยเอาตาออกจากเทียพี่น้อง เบิดบ่เบิดบ่รู้นะอืม จัดอย่างเดียว ขวดมันออกผม อืม ใจผมอยากกินฮอตก้นมันพุ่นนะแต่ว่ามันขวดบ่ได้พี่น้อง จิ้มน้ำจิ้มสดๆมึงคุณนะ หากินได้ยากนะ หอยปังเนี่ยผมบอกไปก่อน อืม ถึกใจพี่จ่าแห้งอีดีครับผม ทำยังไงไปเลยครับ อืม เอาใส่ในหอยแล้วจิ้มครับผม นี่ พี่น้องเมืองครับโอ้ น้องเมืองครับผม โอ้ใหญ่สุดๆเลยครับผม อืม อืม <laughs> อ๋อเฮียซ้ำพี่น้องเอ้ยอืม อืม ลวกพอให้มัน อ่า ให้มันฝาดหลุดพี่น้อง นะ ตัวพื้นหอยปังนะเฮ็ดอย่างกินกระแทบ บอกว่าจะเป็นเอามาจิ้มน้ำจิ้มแบบนี้นี่นี่นี่ผมอยากได้กินแบบนี้พี่น้องมึงดูนี่นี่นี่ นะกินได้เลยนะครับนี่ เออ กินถึงไข่มันเลยเลยพูดนะมึงดู โอ้ <laughs> สำหรับพี่จ้าเขาแล้วครับนะไม่ต้องอย่างมากมายหรอกพี่น้อง อืม มันจะมีลักษณะเป็นยางจังหน่อยนะสำหรับหอยเนี่ย โอ้ถึกใจแห้งดีครับผม ปาด <coughs> รอบหลายปีนะผมไม่ได้กิน <coughs> โอ้ปักพริกแลนคอพี่น้อง <laughs> อืม อืม เนี่ยช่วงเนี่ยไข่มันพี่น้องเนี่ยนี่นี่นี่ช่วงนี้นี่เอานี่นี่ไหมพี่น้องเห็นปะ โอ้ แซ่บ อืม บางตัวกับไข่ออกได้ บางตัวไข่ออกบ่ได้ครับผม อืม แก้มากยัง อืม อืม แบบนี้แหละที่ผมต้องการครับผม นะแบบนี้เลย อืม พี่น้องมึงครับผม ย่อยสดๆอยู่ <laughs> น้ำจิ้มเผ็ด ปลาตัว เหนื่อยเงี้ยไปเลยครับผม อ่าโอ้ ใครมันบอกนำ ผู้ลางคนนะ แยกบ่ออกนะ ว่าอันไหนเป็นหอยเชอรี่ ว่าอันไหนเป็นหอยนาว่าอันไหนเป็นหอยปัง หอยนานะครับนะผมบอกหอยนาก่อนนะ หอยนานะครับสังเกตก้นก้นมันจะแบนนะครับก้นมันจะแบนเลยผมเคยบอกคลิปนึงแล้วนะครับนะ อ่า ก้นจะแบนฝาเป็นลักษณะเดียวกันกับหอยโข่งเฮ้ยเป็นลักษณะอันเดียวกับหอยปังครับผม ลักษณะของสี ผิวของเชอรี่กับหอยนาคล้ายๆกันนะ เมืองสองจุดนะครับคือก้น กับฝา นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นหอยปัง นะถ้าเป็นหอยปัง ก้น ก้นจะแหลม นะครับก้นมันจะบ่มนเด้ นะครับก้นมันจะแหลมอ่าก้นจะบ่แบนก้นจะแหลมฝาจะแหลมนะครับอ่าฝาจะแหลม ผมบ่มีตัวอย่างฝาให้เมืองนะครับพี่น้องเมืองปากฝาหอยนะผมบ่มีผมบ่มีตัวอย่างหอยเชอรี่ให้พี่น้องเมือง นะ บางคนบ่รู้จักอีหลีครับผม เออบางคนแยกบ่ออกเลยแหละนะว่าอันไหนหอยเชอรี่ว่าอันไหนหอยนาว่าอันไหนหอยปังบางคนบ่รู้จักหอยปังนะคิดว่าเป็นหอยนาอย่างเดียวซึ่งที่จริงมันบ่แม่นนะครับ อืมแซ่บ ผมกินไรปะนี่มันสีเมาป่ะพี่น้อง <laughs> ฮะ อืม จากเมาเบาพี่น้องน้ำรด อืม ว่าแต่มันแม่นแนวกินครับผม บ่ต้องเอียงมากมายเนาะ เออ สองกิโลกว่า นะครับสองกิโลประมาณสองกิโลสี่ขีด แก่ก็ อืม น้องมึงกับผม อู้ ทั้งกินทั้งแซ่บ แต่ว่าถ้า ถามว่า กินดิบได้บ่ ผมบอกได้คำเดียวเลยนะ แซ่บ นะครับ อันนี้แล้วแต่คนมักนะครับนะเออ เวลาไปเฮ็ดดิบนะผมจะมักเอาไป เอาแม่มดแดงอะมาปล่อยให้มันเหี่ยวใส่พี่น้องให้มันกัดนะครับก้อยใส่แม่มดแดงแซ่บๆใส่หัวปีพร้อมหน่อยนึงโอ้ มันจะพลอย อืม อืม อืมแบบนี้นี่ผมต้องการแบบนี้พี่น้อง เนี่ยผม นะผมต้องการแบบนี้แหละเนี่ย แซ่บๆไปเลยครับผม นะไม่ต้องทำหาขี้หาคือมันดอก <laughs> อืม เนื้อผมไม่ได้กินโดนนะ ได้ปีแล้ว โอ้ บเบิดพี่น้อง เนาะ เดี๋ยวประมาณที่ท่าหาหน่วย เอา เอาหน่วยเป้งๆกันแล้วกันนะครับนะคำสุดท้ายแล้วกัน โอ้ น้ำจิ้มกับเผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ สไตล์ของผมนะ กินเบิดบ่เบิดบ่ดูนะครับเน้นหลายไปก่อน <laughs> อืม กินให้มันเหลือนะครับดีกว่ากินบ่อิ่มพี่น้องนะครับ ผมบ่อยากผมบ่อยากแบบว่าเอ่อเฮ็ดพออ้อยแงไหมพี่น้องพี่น้องเข้าใจว่าอ้อยแงบ่ผมเฮ็ดบ่เป็นครับผมนะครับผมเฮ็ดบ่เป็นดอก ผมบ่จำเป็นที่จะต้องมาเฮ็ดอ้อยแงเพราะว่าผมก็มีพี่น้องนะครับเนาะสนับสนุนอยู่แล้วนะครับพี่น้องทุกคนนะครับนะที่มากด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ครับผมนะครับเป็นผู้สนับสนุนให้พี่จ่าโดยปริยายแล้วพี่น้องบ่ต้องเอียงมากมายดอกนะครับเนาะเอาสุดท้ายก็นะครับนะเพียงแค่กด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ครับผมก็ถือว่าเป็น <coughs> เห็นบ่ <laughs> พี่น้องจมให้ผมแล้วนะครับนะจังไหนนะครับนะพี่จ่าก็ต้องขอบคุณครับผม ขอบคุณนะครับผู้ที่มาติดตามผู้ที่มารับชมผู้ที่มาติเตือนผู้ที่มาแนะนำสิ่งต่างๆให้พี่จ่าได้นำสิ่งเหล่านั้นนะครับมาปรับปรุงนะครับพี่จ่าขอบคุณหลายๆนะครับนะพี่จ่าบ่มีอหย่างมาตอบแทนพี่น้องดอกนอกจากคำว่าความแซ่บความซื่นความเฮความฮาความสนุกสนานไปแต่ละมือนะครับนะพี่จ่าบ่จำเป็นที่จะต้องปรุงแต่งในสิ่งนี้ในสิ่งที่พี่จ่านำเสนอครับผมนะครับเพราะว่าพี่จ่าจะเน้น เน้นบ้านๆนะครับเน้นบ้านๆเน้นธรรมชาติเน้นเป็นแบบนี้ของพี่จ่านี่แหละนะครับนะไผรับได้ก็รับนะครับไผรับบ่ได้ก็ขออนุญาตผ่านเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องเอียงมากมายดอกนะครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับพี่จ่าจะขอตัวจากลาพี่น้องเพียงเท่านี้แหละแล้วกลับมาพบพ้อกับพี่จ่านะครับนะมืออื่นหรือมือต่อไปหรือมือต่อๆไปกับคือเก่านะครับมาพ้อกันคือเก่านะครับช่วงนี้มาพ้อกันซุมือนะครับนะมาพ้อมาพบพ้อกันซุมือสำหรับคอมเมนต์นะครับพี่จ่าจะพยายามไปไล่ตอบไล่ ต่อพี่น้องนะครับ สู่หูสู่คนนะครับนะบ่ว่าจะเป็นทางด้านแฟนเพจ TikTok หรือทางด้าน YouTube ก็ดีนะครับนะขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณอีกทีนึงนะครับนะสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับครับ สวัสดีครับผม
Mi alma te llama, quiere en mi cama. Quiero amarte, dulce niña. Dame tus besos, mírame a los ojos, júrame tu amor.